ลือข้ามปี iPhone 13 Pro จะรองรับหน้าจอโปรโมชั่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วน iPhone SE3 ยังไม่เปิดตัวจนกว่าปี สองพันยี่สิบสอง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ และสาระดีๆข่าวไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า ก่อนอื่นต้องกราบเรียนให้ท่านได้ทราบนิดหนึ่งนะครับ ผู้จัดทำคลิปผลิตงานออกมา อัปเดตตามสถานการณ์ ตามช่วงวันเวลาที่ได้ข้อมูลมา จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ อาจไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องเลยทั้งหมด iPhone สิบสอง ยังไม่ทันเปิดตัว ข่าวลือ iPhone 13 ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย จากรอดยังนักวิเคราะห์ด้านหน้าจอที่ระบุว่า iPhone 13 จะมาพร้อมหน้าจอโปรโมชั่นที่มี refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขณะที่รุ่นเล็กอย่าง iPhone SE3 ก็จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง รอดยังระบุว่า iPhone 13 จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีการสัมผัสแบบบูรณาการ โดยบริษัท บี โอ อี และ แอล จี จะเป็นผู้ส่งออกหน้าจอ iPhone 13 และ iPhone 13 ขนาด Pro ในขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว ทั้งนี้ใน iPhone 13 Pro สิบสาม Pro Max จะใช้หน้าจอโปรโมชั่นที่มี refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมเทคโนโลยี แอล ที พี โอ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานมากขึ้น เขายังเผยถึงเรื่องกล้องหลังด้วยว่า iPhone 13 mini และ iPhone 13 จะใช้เซ็นเซอร์กล้องตัวเดิมจาก iPhone สิบสอง Pro Max ขณะที่ iPhone 13 รุ่น Pro จะพัฒนาไปใช้เซ็นเซอร์ตัวอื่น และจะมี LiDAR Scanner ที่ด้านหลังเหมือนเดิม นอกจากนี้ iPhone SE3 จะยังไม่เปิดตัวจนกว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งรอดยังระบุว่าจะมาพร้อมจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว รองรับ Touch ไอ ดี เครือข่าย ห้าจี ซับ หก กิกะเฮิรตซ์ พร้อมกล้องหลังคู่แบบเดียวกับ iPhone สิบเอ็ด ที่มา MacRumors Tip and Trick iPhone หายทำอย่างไร วิธีตามหา iPhone หายได้คืน พร้อมแนะนำสิ่งที่ต้องทำเมื่อใช้ iPhone iPhone หายทำยังไงดี เชื่อได้เลยว่าหลายๆท่านคงจะประสบพบเจอกับคำถามดังกล่าว ทั้งเจอกับตัวเอง หรือแม้แต่เพื่อนฝูงและคนรอบข้าง แน่นอนครับว่าปัญหาเรื่องมือถือหาย เป็นเรื่องที่สามารถพบเจอได้บ่อย และมีหลากหลายสาเหตุด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นลืมทิ้งไว้ ทำหล่นหาย หรือแม้แต่ถูกขโมยไป ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มักจะเกิดขึ้นจากการประมาท และไม่ได้ตั้งใจ และเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากทำโทรศัพท์มือถือหายกันอย่างแน่นอน บางท่านที่ทำ iPhone หายมักจะคิดว่าไม่ได้คืนแล้วอย่างแน่นอน แต่ความจริงแล้วเราสามารถติดตาม iPhone ที่หายไปคืนได้ ผ่านทางแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Find My iPhone นั่นเอง แอปพลิเคชัน Find My iPhone มีดีอย่างไร Find My iPhone ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันสำคัญที่ผู้ใช้ iPhone รวมไปถึง iPad จำเป็นต้องมีไว้ติดเครื่อง ซึ่งสามารถระบุพิกัดของ iPhone ได้ผ่านทาง จี พี เอส นั่นเอง นอกจาก Find My iPhone แล้ว ยังมี iCloud ที่ยังสามารถเข้าถึงข้อมูลบางส่วนของ iPhone ได้ ถ้าหากมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ อย่างไรก็ดี Find My iPhone จะไม่สามารถใช้งานได้ ถ้าหากตัวเครื่องปิดใช้งาน ไม่ได้มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อยู่ในโหมด Airplane Mode และยังไม่ได้ทำการเปิด Find My iPhone ครับ หลายท่านอาจจะเกิดข้อสงสัยว่า ถ้าหาก iPhone ที่ถูกขโมย ถูกปิดเครื่องไปแล้ว จะสามารถติดตาม iPhone ที่หายไปได้อย่างไร จริงๆ แล้วพอมีวิธีอยู่บ้าง ซึ่งจะกล่าวเป็นลำดับถัดไปครับ สิ่งที่ควรปฏิบัติหลังจากซื้อ iPhone มาใหม่ๆ วิธีป้องกันไม่ให้ผู้ไม่ประสงค์ดีล้วงข้อมูลส่วนตัว iPhone ไป นั่นก็คือ การตั้งรหัส สี่ หลักหรือ Passcode นั่นเอง และไม่ควรบอกรหัสกับใคร แม้ว่าจะเป็นบุคคลที่สนิทสนมก็ตาม อีกทั้งไม่ควรตั้งรหัสผ่านตามรหัส เอ ที เอ็ม ด้วยครับ เพราะมิเช่นนั้น นอกจากจะสูญเสีย iPhone แล้ว อาจจะสูญเสียเงินในบัญชีด้วยเช่นกัน แต่สำหรับบน iPhone ห้า เอส iPhone หก และ iPhone หก Plus จะมี Touch ไอ ดี หรือเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเพิ่มเข้ามาด้วย ซึ่งควรจะเปิดใช้งานควบคู่กับรหัส Passcode และอย่าให้คนนอกมาเพิ่มลายนิ้วมือในตัวเครื่อง วิธีเปิดใช้งาน Passcode หนึ่ง เข้าไปที่ Setting Passcode สอง เลือก Turn Passcode On สาม จากนั้นระบบจะให้ใส่รหัสสี่หลักทั้งหมด สอง ครั้ง และใส่เหมือนกันทั้ง สอง ครั้ง เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นอกจากนั้นการตั้งรหัส Passcode แล้ว ให้เปิดใช้งาน Find My iPhone เป็นลำดับถัดไป โดยต้องใส่ Apple ไอ ดี และรหัสผ่าน นอกจากนี้อย่าลืมเปิด Location Service และเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะหากปิดใช้งาน Location Service จะไม่สามารถค้นหาตัวเครื่องหายไปได้เช่นกัน และสุดท้ายให้จดเลข อี เอ็ม ไอ ของตัวเครื่อง วิธีเช็คหมายเลข อี เอ็ม ไอ ด้วยการกดดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์หกสี่เหลี่ยม ก็จะปรากฏเลข อี เอ็ม ไอ จำนวน สิบห้า หลัก ซึ่งหมายเลข อี เอ็ม ไอ นี้สามารถนำไปตรวจสอบกับผู้ให้บริการอย่าง ดี แท็ก TrueMove H และ เอ ไอ เอส ได้เช่นกัน วิธีติดตาม iPhone ที่หายผ่าน Find My iPhone ก่อนที่เราจะทำการค้นหา iPhone ที่หาย ผ่านทางแอปพลิเคชัน Find My iPhone อันดับแรกก็คือ พยายามตั้งสติและนึกก่อนว่าลืม iPhone ทิ้งไว้ที่ไหนหรือไม่ อย่างเช่น ร้านอาหาร บ้านเพื่อน หรือบนรถแท็กซี่ แล้วลองโทรเข้าไปหา iPhone เครื่องที่หายไปเสียก่อน แต่หากไม่สามารถติดต่อได้ ให้ทำการค้นหาทาง Find My iPhone ครับ โดยหน้านี้จะเป็นลักษณะคล้ายกับแผนที่ ซึ่งมีการระบุตำแหน่งอุปกรณ์ iPhone ที่เรามีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น MacBook iPhone หรือ iPad นั่นเอง นอกจากนี้ที่มุมขวาจะมีเมนูย่อยๆ ให้เลือกใช้ สาม เมนูด้วยกัน ได้แก่ Play Sound เมื่อกดปุ่ม Play Sound อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ iPad จะมีเสียงดังขึ้น แม้ว่าเครื่องจะปิดเสียงไว้ก็ตาม ซึ่งวิธีนี้สามารถใช้กับ iPhone หรือ iPad ที่หาไม่เจอเมื่อถูกลืมทิ้งไว้ในบ้านนั่นเอง Lost Mode เมื่อกดใช้งาน Lost Mode จะมีหน้าจอให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ และข้อความและจะทำการส่งไปที่หน้าจอ iPhone เครื่องที่เราทำหาย และมีผู้เก็บได้ ซึ่งผู้ใช้ควรจะทำการระบุข้อความให้ครบถ้วน โดยเฉพาะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับ Erase iPhone ให้ลบข้อมูลทุกอย่างที่มีอยู่ในตัวเครื่อง เพื่อป้องกันข้อมูลรั่วไหล วิธีติดตามหา iPhone ที่หายกรณีเครื่องถูกปิด นอกจาก Find My iPhone จะสามารถตามหา iPhone ที่หายไปได้แล้ว เลข อี เอ็ม ไอ ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยตามหา iPhone ได้เช่นกัน โดยเฉพาะในกรณีที่ iPhone แบตเตอรี่หมด หรือตัวเครื่องถูกปิดไปนั่นเอง โดยเจ้าของเครื่องจะต้องเตรียมเอกสาร และหลักฐานการเป็นเจ้าของ iPhone เครื่องที่หายไป ไม่ว่าจะเป็นตัวกรอง ใบเสร็จรับเงิน รวมไปถึงเลข อี เอ็ม ไอ ที่สามารถดูได้จากข้างกล่อง พร้อมนำหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้นำเอกสารแจ้งความไปยื่นยังฝ่ายกฎหมายของผู้ให้บริการเครือข่าย ตามเครือข่ายที่เราใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น TrueMove H ดี แท็ก หรือ เอ ไอ เอส เพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม และเมื่อใดที่ iPhone ที่ถูกขโมย มีการเปิดใช้งาน จะมีข้อมูลแจ้งไปยังผู้ให้บริการเครือข่ายรายนั้นๆ ซึ่งระหว่างนี้ให้เราพยายามติดต่อสอบถามทางผู้ให้บริการเครือข่ายบ่อยๆ เพราะถ้าหากมีการเปิดใช้งาน จะสามารถค้นหาพิกัดได้ และนำข้อมูลเหล่านั้นไปแจ้งยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อทำการติดตามเครื่องต่อไปครับ ถ้าหากยังหา iPhone ไม่เจอควรทำอย่างไร แม้ว่าจะเช็คข้อมูลผ่านทาง Find My iPhone หรือตรวจสอบกับผู้ให้บริการแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถติดตามตัวเครื่องได้ ทางที่ดี ผู้ใช้ควรจะทำการเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Apple ไอ ดี บัญชีอีเมล รวมไปถึงรหัสผ่านอื่นๆ อย่างเช่น Facebook Twitter เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลทั้งหมดครับ ทิ้งท้ายไว้สักเล็กน้อย สำหรับผู้ใช้งาน iPhone หรือ iPad ควรจะเปิดใช้งาน Find My iPhone และตั้งรหัสผ่านตัวเครื่องเสมอ แม้ว่าบางท่านอาจจะคิดว่าเป็นคนระมัดระวังอยู่แล้ว ถึงอย่างไรก็ไม่มีทางทำ iPhone หายได้ แต่อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้เสมอแบบไม่คาดคิดครับ ฉะนั้นเมื่อซื้อ iPhone มาใช้งานใหม่ อย่าลืมทำสามขั้นตอนก่อนทุกครั้ง นั่นก็คือตั้งรหัสผ่าน Passcode เข้าถึงตัวเครื่อง เปิดใช้งาน Find My iPhone และจดเลข อี เอ็ม ไอ สำหรับตรวจสอบ ซึ่ง สาม ขั้นตอนนี้ทำให้ผู้ที่ทำ iPhone หาย สามารถติดตามตัวเครื่องหาย และได้คืนมาแล้วหลายรายเลยทีเดียว บทความ เทคโมบล็อก ดอท คอม ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่คือข่าวสารสาระดีๆ ที่หยิบมาฝากกันครับ ที่หยิบมาอัปเดตให้ได้ติดตามกันครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ข่าวไอทีที่น่าสนใจกับ เอ็มซ่า Channel รีวิว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ สวัสดีครับ